สวัสดีทุกท่าน ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไอ้นี่เนี่ยเก็บไว้ไหนนะทุกท่าน เพราะว่ามันจะรกนะ ท่อน้ำเนี่ยจะเก็บไว้ไหนก็มันรกไปหมด ดูบ้านผมดิ มันรกไปหมดละ <laughs> คือมันจะจัดให้เป็นระเบียบมันก็ยากนะ เพราะว่าเราของเยอะนะทุกท่าน นี่แหละสาเหตุที่ผมเนี่ยเอารถเข้ามาจอดตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าของมันเยอะ ไม่รู้จะจัดยังไง ขนาดมีห้องเก็บของนะเนี่ยยังรกเลย อ่ะ เดี๋ยวจะหาที่วางท่อประปานะทุกท่าน เก็บไว้ เพราะว่ามันต้องได้ใช้ในอนาคต เดี๋ยวไปทำที่วางท่อประปานะทุกท่าน นี่ผมหาที่วางได้แล้ว แต่ว่าเราต้องทำเพิ่มเติมนะครับ เราต้องทำตรงนี้เพิ่มเติม นี่ผมจะสอดใส่ข้างบนนี้นะทุกท่านนี่ ตรงรูว่างๆนี่ เดี๋ยวจะสอดเข้าไปไว้ในนี้ มันจะได้ไม่เกะกะ เดี๋ยวทำตรงนี้เพิ่มเติมก่อนนะ ตอกตะปูทำตัวค้ำเหมือนกันกับฝั่งโน้น แล้วก็ตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวหาไม้ก่อน นี่นะทุกท่าน ผมจะตอกตะปูทำเหมือนฝั่งโน้นนะฮะ ค้ำแบบนั้นแล้วก็สอดนะ สอดท่อน้ำประปาเรียงมาเลยทีนี้ เอาไว้ด้านบนมันจะได้ไม่โดนแดดนะฮะ เป็นการเก็บรักษาที่ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวทำก่อน ทำให้มันดูเป็นระเบียบนะ เป็นเก็บเป็นที่เป็นทาง นี่ผมก็จะทำประมาณนี้ทุกท่านนี่ นี่เนาะ แบบนี้แหละทุกท่าน โอ้ ต้องไปเอาสว่านมา ไม้มันแตกทุกท่าน ต้องเดี๋ยวไปเอาสว่านมา ไม้มันแตก ตอกแล้วแตก เดี๋ยวสว่านมาก่อน ถ้าใช้สว่านมันจะไม่แตก อ่ะ การตอกไม้ยังไงให้มันตอกเข้าง่าย แล้วก็ไม่แตก ไม้บางๆเนี่ย ไม่แตกก็คือ นี่ทุกท่าน อันนี้คือตะปูนะฮะ อันนี้คือตะปู อันนี้คือสว่าน เราเอาดอกสว่านออกแล้วก็ยัดหัวตะปูเข้าไปนะครับ การที่จะยัดหัวตะปูเข้าไปแบบนี้ คุณต้องถอดไอ้นี่ก่อนนะทุกท่าน สว่านตัวนี้ผมถอดน็อตข้างในออกนะ สังเกตดูข้างในมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าเราไม่ถอดออกมันก็จะหมุนแบบนี้ไม่ได้นะฮะ นี่มันก็จะเข้าล็อกเลย เห็นไหม ต้องถอดน็อตนะ ที่มันยึดหัวสว่านเอาไว้นะทุกท่าน ถอดออกเลย มันเอามาเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ เรียบร้อยทุกท่าน ทีนี้เราก็จะตอกแบบไม้ไม่แตก อ่ะ เดี๋ยวผมให้ FC ดูนะ ความแตกต่างนะทุกท่าน ถ้าเราตอกไม้บางหรือไม้ที่มันมีเนื้อแข็งมันจะแตกนะ นี่ ให้ FC ดู อันนี้คือไม้ที่ผมตอก สังเกตดูผมตอกห่างจากตัวปลายไม้ เยอะเลย แต่มันก็ยังแตกและตอกไม่เข้าด้วย ตะปูงอนะฮะ แล้วมาดูจุดที่ผมใช้สว่าน นี่ อันนี้คือจุดที่ผมใช้สว่าน ผมใช้สว่านเนี่ยเจาะนำเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งของตะปู แล้วก็ค่อยตอกเข้าไป สังเกตดูว่าผมตอกริมๆเลยนะ มันก็ไม่แตก เนื่องจากสว่านทำให้มันเป็นรู แล้วก็เจาะทะลุเข้าไปในเนื้อไม้ตัวนี้นะ นิดนึงเจาะประมาณนี้แหละ แล้วที่เหลือเราก็ตอกเข้าไปมันก็จะไม่แตก อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ สำหรับคนที่ทำงานไม้นะทุกท่านนะครับ ไม่ต้องใช้หัวสว่านในการเจาะก็ได้ เอาตะปูนี่เลย เพราะว่าเวลาตะปูมันหมุนเร็วๆ มันมีรอบหมุนเร็วๆเนี่ย มันจะเข้าหมดนะทุกท่าน ไม่ว่าเนื้อไม้แข็งแค่ไหน มันก็เจาะเข้า ไม่ต้องมีเกลียวของสว่านมาช่วยก็ได้นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะ นะ เดี๋ยวผมก็จะทำที่วางท่อประปานะครับ ให้มันเสร็จซะก่อน เป็นเทคนิคง่ายๆ ใครก็ทำได้ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ